ด้วยนะครับ ผมก็กลับมาอยู่ในเกมใหม่ครับ เอาแล้วผมมาเกิดตรงต้นไม้ โอ้ สูงมาก ไปหนึ่ง หาผมหาทางลงไปได้ก่อน โอเคไปหนึ่งครับ เอิม ไป ไปตัดไม้กัน มาเกิดในไบโอมหิมะ ยังไงอะ ตัดไม้ อืม ตัดไม้กันนะครับ <coughs> อืม โอเค ได้ไม้มา เอา เอาแล้วผมลงกดออกทุกคน แล้วเป็นครับผมเข้าใหม่ ผมจะดูว่ามันได้กี่วิ แต่มันไปกดออก เข้าใหม่ครับ เดี๋ยวผมเข้าใหม่ โอ้ รอนานมาก โอ้โห ได้สองนาทีแล้ว โอเค ไป Loading let's go โอ้โห ผมเห็นอะไร ตกครับ โอ้นี่ไง ไม้สติ๊ก ดาบ ที่ตัดไม้ อ้าว อ๋อสติ๊ก เออ มา วิ่งกันนะครับ ไปหา โอ้โห เออ เอ้ย เหี้ยแล้วเนี่ย ช่วยด้วย รอดแล้ว รอดแล้ว เหี้ยแล้ววะนั่นนะ โอ้โห พื้นไม่เท่ากัน กูตกหลุมทราย เออ โอ้ย เออ หินโอเคไอ้เขียว โอ้ย มันออกมา เออ หิมะ โอ้ เอาหิมะมา แล่หาอะไรไป อย่างน้อยแม่งเอามาใช้เป็นที่ โอ้ย ไอ้เขียวแม่งระเบิด ที่ ฮะ เอา มรกต เหี้ย ว้าว โอ้ ของโคตรดี นี่ ใช้ชีวิตในถ้ำ โอ้ย ฮะ อืม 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 เรื่องกู อืม เรื่องกู อะไรวะ อืม อยู่ดีๆก็มาตีคนนี่ อยู่ตีคน ใช้ชีวิตในถ้ำดีกว่า โอ้โห นี่เป็นมนุษย์ถ้ำ เราจะเป็นมนุษย์ถ้ำกันนะครับ เออ โอเค เออ โอ๊ยโอ๊ย ซอมบี้ อืม มืออะไรมึงก็ เออ เอ้า แล้วไม่ขโมยดาบผม เอ้า เอ้า แล้วกูติดต้นไม้ด้วยไงประเด็น เฮ้ย แล้วดูมันทำ ไอ้ซอมบี้เหี้ย ตรงนี้ที่กูตกนี่ กูไม่ยอม มันเอาดาบมาให้กูไป มึงไม่รอด กูนี่จะไม่รอด เหี้ย ช่วยกู เฮ้ย โอ้ กูรอดแล้ว โอ้ย กูรอดแล้วก็ผีสิ เอ้ย ขึ้นไม่ได้ เออ อะไร เอ้า โอ๊ย ไอ้ ขึ้นได้แล้ว เหี้ยอะไรวะเนี่ย เอ้ย กูเย็น ปล่อยกู กูเกลียดมึง อย่ามาใกล้กู แม่คุย ออกไป อี อีมาเหี้ย ขุดแม่ง โอ้ย ไปได้แล้ว ซอมบี้เหี้ย อย่างแรกเลย ไปฆ่าซอมบี้เหี้ยก่อน เดี๋ยวซองเอาดาบกูคืนมา เอาของคืนมาด้วย เอ้ย เอ้ย ของ ของ เขาคือ เอ้า ทำไปทางไหนแล้วนะ ผมจำไม่ได้ พอดูก่อนคลิปมันได้กี่วิแล้ว กี่นาทีแล้ว ซอมบี้ฮีเริ่มยังไม่ทันได้เริ่มสร้างตัวเลย หกนาทีโอเค ตรงไหนวะ ทำอยู่ไหนก็วะ ผ่านตรงนี้ไป กู ไปกู เฮ้ย กูเจอหาอะไรบ้าง ไปกู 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 ไปกูออกไป เฮีย เฮ้ย ไปกู ไปกู กูเกลียดมึงอย่ามาใกล้กู มาคุย เออ สร้างตัว อือหือ กูหิวเขา เย้ย ไอ้ซอมบี้หานั่น กูต้องการมรกตโอ้ย ฟาดิจิหิมะโอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ย ฆ่ากูเถอะ รอดแล้ว โอเค เออเออ เชี่ย ฆ่ากูเถอะ เอือ เอือ อ่า เอือ เออ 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 เออลา ตรงนี้ที่เรามา แล้วเราก็ได้เดิน ไปเรื่อยๆ จนไปตกหลุมตรงนี้ แล้วก็เดินไปอีก อ่ะ โอเคการเดินตรงนี้มันที่กูเฮ้ยไม่ใช่แบบที่กูคิด ไม่ใช่ไม่ใช่แล้วไปเว้ย ขึ้นขึ้นเออโดดได้แล้ว มาก่อน นี่ เดินมา วิ่งไป มา มันตรง นี้ อ๋อ
หญิงพระเอก
ครับ
เป็นเงินออกไปออกกำลังกาย
แต่ไม่ใช่ละ อืมไอชมบี้
มันไปเดี๋ยวนะโทรศัพท์มันนะ
เดี๋ยวมาข้างนอก